สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 30 ตุลาคม 2563 ตอนนี้เป็นตอนที่ 18 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง 5 ธาตุกับอาชีพ 5 ธาตุกับอวัยวะร่างกาย และวิธีการดูดิถีวันมีกำลัง ไม่มีหรือไม่มีมีกำลังหรือไม่มีกำลังนะครับ อย่าง5ธาตุกับอาชีพที่ถูกโฉลกนะครับ ห่างจาก5ธาตุที่ให้คุณในดวงนะครับหรือว่าธาตุที่มีอยู่ในดวงมากนะครับเขาก็เหมาะที่จะประกอบ อย่างธาตุไม้นะครับ ในดวงมีธาตุไม้หลายตัวนะครับหรือว่า มีธาตุไม้อยู่ในฐานเดือนราศีล่าง หรือฤดูกาลนะครับ คือฤดูกาลเป็นธาตุไม้ อาชีพที่เหมาะสมของเขาก็จะขายไม้ทำหรือขายเฟอร์นิเจอร์ รับจัดสวนขายต้นไม้ขายดอกไม้พืชผักผลไม้ขายเครื่องเขียน ขายหนังสือ สำนักพิมพ์ทำโรงพิมพ์ขายกระดาษนักประพันธ์อาจารย์ขายยา ขายผ้าขายเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายขายใบชาสัตว์เกี่ยวศาสนาการเงินการธนาคาร หมายถึงว่า ฤดูกาลฐานเดือนราศีล่างเป็นธาตุไม้หรือว่า ในดวงมีธาตุไม้เยอะๆนะครับ การประกอบอาชีพของเขาก็จะเหมาะกับ ลักษณะ แบบนี้ของแต่ละธาตุนะครับ อย่างธาตุไฟ ถ้าเป็นธาตุไฟนะครับ ถ้าทำเหมาะเนี่ยทำโคมไฟถ่ายรูปแก๊ส ช่างเชื่อมช่างออกเครื่องไฟฟ้าร้านอาหารสดปิ้งย่างหรือเสริมสวยเดินสายไฟ ถ้าเป็นธาตุดินก็ ทำอสังหาริมทรัพย์ค้าขายเกี่ยวกับดิน แร่หยกหินการเกษตรเซรามิกวัสดุก่อสร้างเป็นนายหน้าเป็นที่ปรึกษา ถ้าเป็นธาตุทองก็ธนาคารเงินทองโลหะเพชรพลอยขายโลหะต่างๆร้านค้าเครื่องจักร ขายรถยนต์พลาสติกถ้าเป็นธาตุน้ำ ทำเกี่ยวขนส่งบริษัทเดินเรือเดินรถทำทัวร์เป็นมัคคุเทศก์ทำอาหารทะเลห้องแช่แข็ง ห้องแช่เย็น ขายเครื่องดื่ม ขายพวกเหล้าเบียร์ทำบาร์ไนท์คลับทำ coffee shop คาราโอเกะการทูตซื้อมาขายไปการเงิน import export อันนี้พูดถึง5ธาตุ กับอวัยวะร่างกายนะครับถ้าในดวง มีธาตุที่ ถูกทำร้ายนะครับ หรือว่าธาตุสำคัญถูกทำร้ายถ้าเป็นธาตุสำคัญในดวงเป็นธาตุไม้นะครับ หรือว่าในดวงมีธาตุไม้นะครับถูกทำร้ายนะครับ ถูกพิฆาตถูกทำร้าย เขาก็จะมี ผลเกี่ยวกับเรื่อง ตับถุงน้ำดีระบบย่อยตาประจำเดือนเสื่อมสมรรถภาพ ประสาท เส้นเอ็นหลังสมองไขข้อเท้าขาซี่โครงกระดูกนะครับ ถ้าธาตุไฟถูกทำร้ายนะครับถ้าเป็นธาตุให้คุณหรือว่าเป็นธาตุที่อยู่ในดวงนะครับ ธาตุเป็นธาตุไฟแล้วถูกทำร้าย ถูกพิฆาต ก็จะเกี่ยวเป็นโรคหัวใจหลอดเลือด ความดันเลือดลำไส้เล็กหน้าอกลิ้นตาสมาธิอารมณ์จิตใจ ถ้าเป็นธาตุดินถูกทำร้ายนะครับ หรือถูกพิฆาต ม้ามกระเพาะ ลำไส้เล็ก ตับอ่อน โลหิตจางกล้ามเนื้อผิวหนังเลือด มะเร็งเต้านมถ้าเป็นธาตุทองถูกทำร้ายหรือถูกพิฆาต ระบบหายใจ ใจเป็นหวัดง่ายปอดลำไส้ใหญ่ จมูกผิวหนังหลอดลมปากคอลิ้นโรคทางปาก ถ้าเป็นธาตุน้ำ ถูกทำร้ายหรือถูกพิฆาต ภูมิแพ้หัวใจกระเพาะปัสสาวะไต ทางเดินปัสสาวะระบบสืบพันธุ์มดลูกเอวขากระดูก หูริดสีดวงกระเพาะนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการดูว่า ดิถีวันมีกำลังหรือไม่มีกำลังนะครับ ฐานเดือนราศีล่างหรือฤดูกาลเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญ หรือว่าปัจจัยหลักต่อการส่งผลกับดิถีวันหรือวันเกิดของเจ้าชะตาดังนี้ ถ้าดิถีวันเป็นกะ อันนี้ฐานปีฐานเดือนฐานวันฐานเวลาครับ ถ้าดิถีวันเป็นกะ แล้วเกิดอยู่ในเดือนอิงนะครับหรือว่าฐานเดือนราศีล่างเป็นอิง หรือว่าฤดูกาลเป็นอิงนะครับ แสดงว่าลักษณะ ดวงแบบนี้ วิธี <coughs> การดูขั้นต้น เขาก็จะอยู่ในลักษณะที่หวงครับหวงคือดิถีวันเป็นธาตุเดียวกันกับฤดูกาล ก็คือฐานเดือนราศีล่าง นะครับตัวอย่างเช่นดิถีวันเป็นกะ เกิดอยู่ในเดือน <coughs> อิงนะครับ ดิถีวันค่อนข้างแข็งเพราะส่งเสริมธาตุเดียวกันโน้มเอียงไปทางมีกำลัง <coughs> จะมีกำลัง5ใน10ส่วนหรือบวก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 นะครับ คือลักษณะแบบนี้คือ เรียกว่าดิถีวันมีกำลังนะครับยังไม่ถึงกับแข็งนะครับถ้าดิถีวันแข็งนี่ ก็แสดงว่าต้องมีราศีบนราศีล่างเพิ่มอีกนะครับถึงจะเรียกว่าดิถีวันแข็งอย่างนี้เรียกว่าดิถีวันมีกำลังนะครับเพราะ มีธาตุเดียวกันอยู่ในฐานเดือนนะครับ หรือว่าฤดูกาลนะครับตัวเพียงตัวเดียวแค่นั้นก็เรียกว่ามีกำลัง นะครับไม่ใช่ว่าแข็งยังไม่แข็งนะครับ ตัวอย่างที่สองนี่ครับเขาเรียกว่าเสี่ยงนะครับ เสี่ยงคือธาตุฤดูกาลธาตุฤดูกาลตัวนี้หรือว่าฐานเดือนราศีล่างเนี่ยไปให้กำเนิดธาตุดิถีวันตัวนี้ให้กำเนิดดิถีวันนะครับ ตัวอย่างเช่นดิถีวันเป็นกะ เกิดเดือนไห หรือฐานเดือนราศีล่างเป็นไหฤดูกาลไห ฤดูกาล ให้กำเนิดดิถีวันนะครับนี่ให้ มีธาตุน้ำให้กำเนิดธาตุไม้นะครับ ดิถีวันค่อนข้างแข็ง แต่อ่อนกว่าธาตุส่งเสริมธาตุเดียวกันหน่อยคือถือว่าแบบลักษณะนี้ถือว่าดิถีวันมีกำลังเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่แข็งนะครับ แต่ค่อนข้างแข็งแค่นั้นเอง ถือว่ามีกำลัง ใน4ใน10ส่วนนะครับ หรือบวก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  ลักษณะนี้ แค่4ส่วนแต่ลักษณะนี้5ส่วนมีกำลัง5ส่วนนี้4ส่วนนะครับแต่สองตัวอย่างนี้ถือว่ามีกำลังนะครับดิถีวันมีกำลังนะครับ ตัวอย่างที่3ก็เรียกฮิวนะครับ ฮิวคือดิถีวันไปให้กำเนิดธาตุฤดูกาล หรือฐานเดือนราศีล่างตัวอย่างเช่นดิถีวันเป็นกะ เกิดอยู่ในเดือนโง่นะครับ หรือว่าฐานเดือนราศีล่างเป็นโง่ ดิถีวันให้กำเนิดฤดูกาล กะธาตุไม้กะให้กำเนิดธาตุไฟโง่นะครับ ดิถีวันค่อนข้างจะไม่มีกำลังคืออย่างนี้ลักษณะเรียกว่าดิถีวันอ่อน คือไม่มีกำลัง ดิถีวันอ่อนไม่มีกำลังตัวอย่างต่อไป ก็คือเดี๋ยวมีกำลังลบเท่ากับมีกำลังลบ3ใน10ส่วนถือว่าอยู่ในระดับลบนะครับ ไม่ใช่ระดับบวกเพราะว่าดิถีวันถือว่าอ่อนนะครับเพราะว่าดิถีวันต้องถ่ายเทให้กับฤดูกาลนะครับ ถ่ายเทหรือถูกบั่นทอนนะครับ ต่อไป ชิวนะครับเขาเรียกชิว คือดิถีวันไปพิฆาตธาตุฤดูกาล หรือฐานเดือนราศีล่างตัวอย่างเช่นดิถีวันเป็นกะ ฤดูกาลเกิดฤดูกาลเป็นบี่หรือเกิดอยู่ในเดือนบี่หรือฐานเดือนราศีล่างเป็นบี่นะครับ ดิถีวันพิฆาตฤดูกาล ธาตุไม้พิฆาตธาตุดินนะครับดิถีวันพิฆาตฤดูกาลนะครับ ทำให้ดิถีวันอ่อนแรงเริ่มจะไม่มีกำลังคือดิถีวันกะต้องไปออกแรงไปทำพิฆาต ธาตุดินทำให้เสียแรงนะครับ ทำให้สูญเสียกำลัง ฉะนั้น ทำให้ดิถีวันอ่อนแรงเริ่มจะไม่มีกำลังดิถีวันอ่อนลงไปอีกก็ถือว่าดิถีวันอ่อนนะครับ ไม่มีกำลังยังถือว่าไม่มีกำลัง ซี่ก็คือ ธาตุ มีกำลัง อย่างตัวอย่างชิวนี่มีกำลัง-4ใน10ส่วนนะครับหรือลบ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  ถือว่าไม่มีกำลังนะครับถือว่าดิถีวันอ่อนไม่มีกำลัง ซี่คือ ธาตุฤดูกาล หรือฐานเดือนราศีล่างไปพิฆาตดิถีวันนะครับตัวอย่างเช่นดิถีวันเป็นกะ เกิดอยู่ในเดือนซิมหรือฤดูกาลซิม ฐานเดือนราศีล่างเป็นซิมธาตุทองพิฆาตธาตุไม้นะครับ ฤดูกาลพิฆาตดิถีวันฤดูกาลพิฆาตดิถีวันนะครับทำให้ดิถีวันโน้มเอียงไปทางอ่อนกำลังลงมากคือดิถีวันอ่อนที่สุดเพราะถูกพิฆาตนะครับถูกฤดูกาลพิฆาตดิถีวันถูกฤดูกาลพิฆาตฉะนั้นจะมีกำลังแค่ลบจะมีกำลัง-5ใน10ส่วนหรือลบลบลบอันนี้ถือว่าดิถีวันอ่อนมากอ่อนแรงมากนะครับ ไม่มีกำลังเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าสงสัยก็สอบถามได้ผมแปะยงนะครับ 0816256285 ถ้าชอบก็กดติดตาม กดกระดิ่งกดทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ